สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Future Gamer Top of the Week รายการจัดอันดับสุดมันสำหรับคอเกมโดยเฉพาะครับ ในอดีตนั้นนะครับปัญหาเกมผีโหลดเถื่อน นับได้ว่าเป็นปัญหาสำคัญที่ทำลายจิตใจเหล่านักพัฒนาเกมมาเป็นเวลายาวนาน ย้อนหลังไปจนถึงยุคก่อกำเนิดเลยทีเดียว แน่นอนว่าทีมงานทั้งหลายต่างพยายามหาวิธีทางแก้ไขปัญหาดังกล่าวมากันนักต่อนักแล้ว ต่างทีมต่างคนก็มีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปครับ วันนี้เราจะพาไปดูสุดยอดไอเดียสร้างสรรค์ของเหล่าทีมพัฒนาเกมในการต่อต้านเกมเถื่อนกัน กับ ห้า วิธีเด็ดแก้เผ็ดคนเล่นเถื่อน จะมีวิธีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยดีกว่าครับผม อันดับที่ ห้า Game Dev Tycoon ถือว่าทางทีมงานผู้พัฒนาเกม Game Dev Tycoon ดัดหลังเหล่าเกมเมอร์ขาเถื่อนได้อย่างโดนใจ และเป็นข่าวดังอยู่พอสมควรครับ หากใครที่เป็นเกมเมอร์มีอายุหน่อยคงจะเคยได้ยินข่าวนี้มาบ้างสำหรับวิธีกับการจัดการกับเหล่าผู้เล่นที่โหลดเกมเถื่อนมาเล่นในเกม Dev Tycoon นั้น ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นทีมพัฒนาเกมเข็นเกมออกมาให้ประสบความสำเร็จให้ได้ แต่ลูกไม้ดัดหลังที่ทีมงานแอบใส่ไว้ในตัวเกมที่ถูกโหลดเถื่อนไปก็คือเมื่อพัฒนาเกมออกมาสำเร็จแล้ว เกมภายในเกมคงไม่งงนะครับ เกมภายในเกมนั้นจะถูกโหลดเถื่อนมากขึ้นเรื่อยๆ จนขาดทุนในที่สุด ส่งผลให้ผู้เล่นที่โหลดตัวเกมแบบผีไปเล่นนั้นขาดทุนย่อยยับ และออกมาบ่นกันเต็มไปหมด เรียกง่ายๆว่าคุณที่เล่นเถื่อนจะไม่มีทางเล่นเกมนี้ได้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน อันดับที่ สี่ Alan Wake เกมสยองขวัญชื่อดังของ Remedy ที่มีรูปแบบการต่อต้านเกมเถื่อนที่สร้างสรรค์และน่ารักเป็นอย่างมากครับ ผู้เล่นที่โหลดเกมเถื่อนไปเล่นจะไม่พบเจอกับปัญหาและอุปสรรคใดๆเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นไปถึงไกลแค่ไหนถึงอะไรยังไง คุณก็ไม่เจอปัญหาหรือว่าบั๊กหรืออะไรที่ทำให้คุณเล่นต่อไม่ได้เลย นอกเสียจากตัว Alan Wake ตัวเอกของเกมจะสวมผ้าปิดตาโจรสลัดไปตลอดทั้งเกม โอ้โห อ้าวโจรสลัดแน่นอนนะครับ รวมไปถึงข้อความขึ้นเตือนขอร้องในหน้าโหลดเกมให้ช่วยซื้อตัวเกมของแท้มาเล่นเท่านั้นเอง เรียกว่าเป็นการแก้เผ็ดแบบเบาๆไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรเสียเท่าไหร่ครับผม อันดับที่ สาม Grand Theft Auto ภาคที่ สี่ ยอดเกมแห่งยุคจาก Rockstar ที่แฟนๆ เกมสายเลือด พี ซี อย่างเราๆต่างเฝ้ารอจนเหงือกแห้งว่าเมื่อไหร่จะมาลงให้กับเครื่องตนเองเสียที จนในที่สุดตัวเกม Grand Theft Auto โฟร์ ในเวอร์ชัน พี ซี ก็ถูกปล่อยออกมาวางจำหน่ายพร้อมกับตัวเกมแบบเถื่อนที่หลุดออกมาให้โหลดพร้อมกันด้วย แต่ Rockstar ได้ใส่ไม้เด็ดพื้นฐานที่เรียบง่ายแต่ได้ผลไว้รอดัดหลังผู้เล่นเกมเถื่อนอยู่แล้วครับ ตัวเกมในรูปแบบแผ่นผีนั้นมุมกล้องจะโยกไปโยกมาสั่นไปสั่นมาเหมือนคนเมาทำเอาเดินได้ไม่เกินสามก้าวก็เวียนหัวจนทำอะไรไม่ไหว ในช่วงแรกผู้เล่นต่างออกมาร่ำร้องหาวิธีการแก้ไขกันเต็มไปหมด และแน่นอนเรารู้แน่นอนนะครับว่าพวกที่ออกมาเรียกร้องกันเนี่ยเล่นเถื่อน แต่ก็มีหลายคนอดทนไม่ไหวทนเล่นแบบมุมกล้องมึนๆหมุนๆไปได้ไกลเหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมขอตัวไปอ้วกแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ ไม่ใช่ อันดับที่สอง Crysis Warhead เมื่อผู้เล่นเถื่อนใช้ตัวเกมที่มีการแคร็กและอัปเดตตัวเกมเป็นเวอร์ชันใหม่ สิ่งที่พวกเขาจะพบก็คือปืน และทุกสิ่งทุกอย่างภายในเกมที่พวกเขายิงกระสุนออกไปจะกลายเป็นไก่ ใช่แล้วครับ ไก่ ปืนทุกกระบอกที่คุณถืออยู่จะส่งกระสุนไก่ออกไปแทนลูกปืนจริงๆ ในขณะที่ศัตรูของคุณภายในเกมยังคงยิงกระสุนสังหารจริงๆ ใส่คุณอยู่ พยายามไปขโมยปืนของศัตรูมางั้นเหรอ ยิงก็เป็นไก่อยู่ดี ปืนกลหนักที่ติดอยู่บนรถหรือในฐาน ก็สาดกระสุนออกมาเป็นไก่แบบรัวไม่หยุด เรียกได้ว่าเจ้าของฟาร์มมาเอง หรือแม้ว่าจะเป็นปืนยิงจรวดก็ยังออกมาเป็นไก่เรียกได้ว่างานนี้มีเก้าแดกกันแน่นอนนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมนี้แบบเวอร์ชั่นเถื่อนครับผม อันดับที่หนึ่ง Serious Sam บี เอฟ อี มาถึงอันดับที่หนึ่งของเราจะเป็นเกมอะไรไม่ได้นอกเสียจาก Serious Sam ภาคที่สาม บี เอฟ อี โดยถ้าคุณโหลดเกมนี้แบบเถื่อนมาเล่นในวินาทีแรก ด่านแรก หลังจากจับปืนเข้าสู่เกม คุณจะได้เจอกับเจ้าศัตรูแมงป่องแดงสียักษ์ที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง แถมเป็นอมตะฆ่าไม่ตาย และมันจะคอยไล่ล่าตามสังหารคุณไปตลอดทั้งเกม เป็นไงโหดไหมล่ะแต่ถึงกระนั้นครับ ถ้าผู้เล่นเกมเถื่อนยังสามารถเอาตัวรอดหลบหนี หรือโกงเกมจนรอดจากเจ้าแมงป่องมรณะไปได้ ในไม่กี่ด่านต่อมา มุมกล้องภายในเกมจะถูกล็อกไปที่มุมซ้ายบน ส่งผลให้ตัวละครของคุณต้องเดินวนเป็นวงกลมอยู่อย่างนั้น เรียกว่าเป็นวิธีการแก้เผ็ดเหล่าเกมเมอร์ขาเถื่อนได้อยู่หมัดจริงๆ ยอมรับและนับถือจริงๆครับสำหรับทีมงาน เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ ห้า วิธีเด็ดแก้เผ็ดคนเล่นเกมเถื่อนจากเกมต่างๆ ซึ่งในอดีตนั้นก็ถือว่าทางผู้พัฒนาเกมแก้เผ็ดเหล่าเกมเมอร์ที่นิยมเล่นเถื่อน เรียกว่าร้องกันไปเป็นแถบๆเลยทีเดียว แต่ในปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าเกมเมอร์ส่วนใหญ่มักจะซื้อเกมแท้กันมากขึ้น คงเป็นเพราะเกมบางเกมมีราคาไม่แพงมากนัก บวกกับหาซื้อได้ง่ายกว่าเดิม เพียงแค่เปิดโปรแกรมอย่าง Steam Uplay Origin และอื่นๆ หรือใช้เว็บบริการซื้อคีย์เกมก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย เรียกว่ามีช่องทางที่เหล่าเกมเมอร์เข้าถึงเกมที่ต้องการได้หลากหลายมากขึ้น อีกทั้งปัญหาจากการเล่นเกมเถื่อนนั้นก็ยังมีมากอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการไม่เสถียรของตัวเกม รวมไปถึงไฟล์ crack อาจจะมีพวกไวรัส หรือสปายแวร์พ่วงมาด้วย และที่สำคัญก็คือทางผู้พัฒนาเขาออกแบบเกมมาให้มีการก๊อปปี้ได้ยากขึ้น พูดง่ายๆว่าทำการ crack เกมได้ยากขึ้นนั่นเอง คราวนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันอังคารหนึ่งทุ่มตรง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าชื่นชอบกด subscribe ช่อง Online Station เอาไว้ด้วย และไปกดไลค์แฟนเพจ Future Gamer เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอ้อที่สำคัญฝากเอาไว้ด้วยครับ ตอนนี้ Online Station ของเรามีช่องใหม่เพิ่มเข้ามา ช่อง โอ เอส Live อย่าลืมไปกด Subscribe เพิ่มเติมกันด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดี ขอตัวไปลงเกมแท้ก่อนแล้วครับผม จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station